ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แท็กทีมรวมกันกับคุณหมอหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค หรือว่าผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ก็มีการระบุค่ะว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยจะมาถึงไทย หกสิบสาม ล้านโดสอย่างแน่นอน แล้วก็ระบุว่าในการทดลองวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่เคยมีผู้เสียชีวิตนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะทางคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ก็มากับคุณศุภชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค และนายแพทย์นครเปรมศรีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเขาก็ชี้แจงเรื่องนี้กัน หลังจากที่สสพรรคก้าวไกล คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงประเด็นดังกล่าว ทางคุณหมอเกียรติภูมิบอกค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเตรียมจัดซื้อวัคซีนเนี่ยจัดเตรียมอย่างดีที่สุด จองเอาไว้แล้วในปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะนำมาฉีดให้ประชาชนได้ หกสิบสาม ล้านโดส แต่ว่าอาจจะยังต้องรอความชัดเจนนิดนึงว่าที่ว่า หกสิบสาม ล้านโดสเนี่ยหนึ่งคนใช้ สอง โดสหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศ จะมา สาม เฟสด้วยกัน เฟสแรกเนี่ยอาจจะมาถึงน้อยหน่อย แต่ก็จะมาเพิ่มมากขึ้นในเฟสหลังๆนะคะ ส่วนทางด้านคุณหมอโอภาสค่ะ อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าเฟสแรกเนี่ยจะฉีดให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลสมุทรสาคร รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วย แล้วก็มีมาตรการสังเกตการผู้รับวัคซีน ถ้าเจ็บป่วยรุนแรงเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะชดเชยกันที่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่ทางคุณหมอโอภาสยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาการทดลองวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่เคยมีผู้เสียชีวิตค่ะ